วันนี้ยายปิกจะพามาดูฝรั่ง ฝรั่งที่ไม่ได้ห่อนะทุกคนดู มันเกินห่อแล้วเด้พี่น้องละ ฝรั่งดกแหละแต่ว่าหังบ่ทันได้ห่อพี่น้อง โอ้ <laughs> ดู ดูนะทุกคน อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆดู ดูฝรั่งยายปิกปะ โอ้ยนะ นี่ เจาะแล้วเด้อนี่พี่น้องแมงเจาะแล้ว ขนาดนี้แมงเจาะเลยเด้อนะเห็นไหม ยายปิกไปตะเก็บเห็ดเลยบ่ได้มามึง เพิ่มเพิ่มแป๊บเดียวเขามาดู ลูกเขาพอพอห่อหมดแล้วเด้อนี่ เออลูกไหนที่ ยายปิกบ่ได้ห่อนี่ เขาเขาเน่ามั้งล่ะ ปีนี้ไหมพี่น้องปีนี้ก็เป็นสิ อ๋อ อ๋อ อืม อืม เขาเจาะหมดแล้วด้วยนี่ ถ้าเขาห่อ เขาก็บ่ได้กินคือเก่าเดี๋ยวเขาจะเน่า เน่าคาถุงคือเก่าพี่น้องเหรอนี่ นี่นี่นี่ อืม ต้องตัดตัดทิ่มเลยจ้ะแบบ นี้ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวอืม ตอนตอนนี้เขาเขาเจาะแล้วเนี่ยเขาเจาะแล้วแต่ว่าเขาบ่ทันได้ เขาบ่ทันได้ได้เน่าเพราะว่าเขายังแข็งอยู่ เนื้อเขาแข็งอยู่ เขาเลยบ่ทันเน่า ถ้าเขาเริ่มสุกเริ่ม เริ่มแก่น่ะ แล้วเขาก็จะเน่าคือเก่า อืม มา อืม อืมต้อง เอาทิ่มหมดด้วยจ้ะ เนี่ยขนาดนี้พอดี พอดีห่อ ขนาดเนี้ย ยายปิกจะมาทำการห่อหมดเลยแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว จะห่อฝรั่งนะคะทุกคนวันนี้ ในสวนก็หกมากเลยพี่น้องตอนนี้ละ นี่มะเขือก็จะทำสาวมะเขือเหมือนกันเด้อ มะเขือต้องทำสาวแล้วเขาก็โตเขาเขาเขาหน่วยไอ้เขาต้นยาวแหละ เขาต้องทำสาวเขาโดยโดยการตัด นะทุกคน กลับกล้อง วันนี้จะ พามาห่อฝรั่งค่ะ นี่แหละ ลูกไหนลูกไหนไงเขาก็ต้องเอาออกด้วยจ้ะเดี๋ยวห่อฝรั่งเดี๋ยวปิกกะห่อบ่ยากเลยพี่น้องจ้ะ เราจะตัดกิ่งไหนที่ว่าไม่สมบูรณ์ไหมตัดทิ้งไปเลย กิ่งน้อยๆแน่ๆนี่เอาออกเลย กิ่งเนี่ยกิ่งไหนน้อยๆจังสิออก ยายปิกก็ต้องเฮ็ดจังสิเด้อจ้ะเวลา เวลายายปิกห่อนะ ยายปิกต้องเอาจุกตรงนี้เขาออก เนี่ยทำอย่างนี้ แล้วก็ค่อยห่อนะ อืม เนี่ยพอห่อแล้วเนี่ยว่ามันเขาเจาะหรือบ่อันนี้ก็ได้ แล้วปกติถ้าเป็นที่เขาห่อไว้ขายไว้ปลูกไว้จำหน่ายไหม เขาก็จะมีแปรงเด้พี่น้อง เขาจะมีแปรงมาปัดปัดทำความสะอาดตรงเนี้ย แต่อันนี้เขาห่อไว้ถ้ากินเขาเฮ็ดตามกระเยอะเขานี่แหละพี่น้อง บ่ได้พิถีพิถันอหย่างมากมาย เนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องเอาจุกออกเลย อืม พอดีเรามีเล็บเนาะ เราก็ใส่เล็บเขานี่แหละ <laughs> เดี๋ยวโอ้ กิ่งนี่มีสามหน่วยเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะต้องตัดปลาย บ่ได้เด็ดยอดเลยพี่น้องละยายปิ๊กบ่ได้เด็ดยอดเลยปีนี้งวดนี้ครั้งเนี่ยปกติยายปิ๊กจะได้เด็ดยอดเขาเด้ พอเขาออกออกขึ้นมาแบบนี้ยายปิ๊กก็จะเด็ดยอดเด้ ลูกเขาจะเขาจะได้ดกกว่านี้ อันนี้ยายปิ๊กบ่ได้สนใจแล้วบ่ได้มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยนี่กำลังเข้ามากำลังสนกำลังพึ่งเบิ่งฝรั่งเจ้าของ เออมันพอห่อหมดเลยมั้งนะอ่ะโอ้เดี๋ยวทำการห่อกันนะทุกคน นี่พามาดูลูกนี้เนาะโอ้อันนี้เป็นกิมจูด้วยพี่น้อง นี่ นี่แหละที่เราไม่ได้ห่อเป็นอย่างนี้ให้ปีกบ่ได้สนใจแล้วมั้งร่วงหลายหน่วยแล้วพี่น้องอะแต่ว่าแต่ปีกจะทำเอาหญ้าออกก่อน แล้วก็จะตัดกิ่ง ตัดกิ่ง อันนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ จะตัดกิ่งฝรั่งอันไหนที่ไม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 ่สมควรเอาอย่างเงี้ย กิ่งนี้ปีกก็จะตัดออก เดี๋ยวทำการแสดงก่อนทุกคนบางพี่น้องเคยเห็นเราไปนี่ มีมีมีต้นมะละกอด้วยเด้อ ขอบว่าข่อยเป็นคนไอ้เสียดายของพี่น้องล่ะเขาเกิดขึ้นมาเองข่อยก็เอาไว้มันหกหก เนี่ยอันนั้นตัดทิ่มเราก็ยังเขายังแตกขึ้นมาอยู่ก็เลยเอาคอยเอาไว้เอาไว้เบิ่งว่าเขาจะมีหน่วยบ่ถ้ามีบ่มีหน่วยก็จะสิตัดนะ สุดแล้วบ่สุดแล้วบ่สุดเท่านี้นะ